เรื่องการพักหนี้เกษตรกร นะครับก็มีการ ตกลงกันนะครับว่าจะมีการพักหนี้เกษตรกรและธุรกิจขนาดเล็กเป็นระยะเวลา สามปีนะครับ เรื่องที่เจ็ดเป็นเรื่องที่เราไม่มีเคยพูดคุยกันผมไม่ผมไม่ได้มีการ แย้มถึงเรื่องนี้เลยแต่ว่า ผมตระหนักดีครับว่าเรื่องของกระแสเงินสดของทุกๆคนในกระเป๋าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราถึงมีการดำริให้การให้เปลี่ยนการจ่ายเงินข้าราชการ จากเดือนละหนึ่งรอบ เป็นเดือนละสองรอบ นะครับโดยรายละเอียดก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง โดยคาดว่าจะมีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าเป็นต้นไป ต้องมีการแก้ไขระบบอะไรหลายๆอย่างถึงทำเลยไม่ได้นะครับ เรื่องนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นเรื่องบรรเทาทุกข์ให้กับข้าราชการชั้นผู้น้อยได้เยอะพอสมควรถ้ามีการจ่ายเงินเดือนสองรอบจะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะครับไม่ต้องคอยให้ถึงสิ้นเดือนก่อนก็จะมีเงินแบ่งจ่ายออกมานะครับ เรื่องค่าไฟเป็นนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเรามีการพูดคุยกัน นะครับ ลดค่าไฟฟ้าเป็น สี่จุดหนึ่งศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง นะครับซึ่งจาก สี่บาทสี่สิบห้า นะครับซึ่งอันนี้ก็ผมเชื่อว่า เยอะกว่าที่พี่น้องคาดไว้นะครับ เริ่มในรอบบินเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป นะครับ ลดราคาน้ำมันดีเซล ซึ่ง เป็น ค่าใช้จ่ายสูงสำหรับภาคขนส่งนะครับ ให้ต่ำกว่า สามสิบ บาทต่อลิตร เข้าใจว่าจะเริ่มต้นได้วันที่ ยี่สิบ กันยายน นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคร่าวๆที่ผมพิกมาว่าเป็นไฮไลท์สำหรับการประชุมครม.นัดนี้ นะครับเดี๋ยวคณะโฆษกจะมีการ แถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ